เวียนะหนักแล้ว ดูกันใกล้ๆนะ แต่หนูรอหนูเริ่มสุดเลยนะ คนก็ติดไปสองนะ ขยับไม่ได้เลยสองคัน รถอีส้มนี่ คูโบต้านะ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดนี่ดันไม่หยับเลย เดี๋ยวดันคันขยับคันนี้กันนะจะเอาคันนี้ขึ้นต่อ สองคันนั่นก็รอรถไถฟอร์ดนะ คันนี้ยังไปได้เรื่อยๆยังไม่สุดนะเนี่ย อันนี้ยังไม่สุดคันนี้ยังไปได้ นี่อินโดนะเกี่ยวเนี้ย เนี่ยนะอินโดอะ ลุงน้อยไว้นี้เขาทำเนี่ยนะยาวนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาทำออกมายาวของไทยจะไม่ไม่ยาวนะลุงน้อยสังเกตดูนะไอ้เนี่ยเนี่ยเรียกอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวก็มันเด่มามากเลย โอ้มันขยับอีกแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว สามคันแล้วทุกคนนะ รอฟอร์ดอย่างเดียวเลยเดี๋ยวฟอร์ดกำลังมานะ ภรรยาลุงน้อยโทรไปตามรถละ สามนะที่รู้อ่ะ นี่นี่ ของน็อตนี่แล้วก็ ของลุงคนนั้นนะที่เขาเขียนว่าเต่าเต่าหนึ่ง แล้วก็อีกคันนู้นนะ ลุงน้อยลืมชื่อไปแล้ว ตัวนะฟอร์ดมาแล้ววันนี้ สามวันแล้วนะฟอร์ดมา เหลือพรุ่งนี้อีกยังไงไม่รู้นะ ต้องคอยดู
สองเขา
ผมใส่สองเท้า ลมดับลมดับ เดี๋ยวเดี๋ยวลมดับ
ใส่สองเขา
ฝาท้ายหลุด ฝาท้ายหลุดนะทุกคน ฝาท้ายเงยนะทุกคนนะฝาท้ายหลุด
ทำไปแล้ว ทำท้าย ดันเจ็บเลย
เดี๋ยวนะ ทำไงยังไม่รู้นะฝาท้าย ต้องเคาะเข้านะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันไหลหมดเลยล่ะ ด้านท้ายก็จะยากนะยากช่วงเลี้ยวอ่ะต้องคนประคองให้ดีนะทุกคน เนี่ยนะ ช่วงเลี้ยวขึ้นถนนนะ โอ้รถคันนี้ไม่ได้ดับไฟ เร่งมากเดี๋ยวหัวขาด เนี่ยช่วงขึ้นถนนนะนะต้องประคองให้ดี ยังไงต้องแก้ฝาท้ายก่อนนะ คนนี่เดี๋ยว พอเขายางรองนะเนี่ย นี่นะถึงน้อยชี้เนี่ยเป็นยางเนี่ย เขาลองหนุนไว้ ดีเหมือนกันนะเนาะมียางรอง แต่ไม่รู้เป็นยางเลยนะข้างหลัง ข้างหลังก็มีทุกคน ข้างหลังก็มีแผ่นเดียวข้างหน้ามีสองแผ่น ยางรองแล้วก็ใส่น็อต
แม่ ดึงหน้าดีกว่า หน้าดีกว่าไอ้ส้มดึงหน้าดีกว่า ต้มดึงหน้าดันด้วย เอาลองดิลองดิ
เอาแต่แต่เอาแต่แต่
ลองดิ
เดี๋ยวตูดไป
ไปไป
นะเดี๋ยวลองนะลองดันท้ายก่อน ล้อลอยนะทุกคน เดี๋ยวตั้งลำใหม่นะ ฝั่งนู้นยังมีกองมันอยู่นะยังรถอีกคันยังมาเก็บ ไม่ถึงนะทางนู้นนะ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นก่อน ขึ้นนะทุกคน โอเคขึ้นนะ เดี๋ยวดูคันต่อไปนะทุกคนต้องเอาขึ้นถนนเหมือนกันเลย เดี๋ยวขยับพี่แตนก่อนนะ ข้างหน้าเป็นแอ่งนะทุกคนนะ น่าจะขึ้นทางทีเดียวนะ นะไม่ไม่ เกียร์น่าจะเกียร์จะหลุดเรืออะไรนะ วางทุกคนต้องโยก น่าจะออกถนนแล้วกันนะ โอ้กำลังเนาะขึ้นยวบเลยทุกคน ระดับเลยนะ เครื่อง คูโบต้าเออดีนะทุกคนนะ อืดจังเลย น่าจะขึ้นถนนเลยนะ เดี๋ยวขยับกันนะ โน่นคันนู้นก็ดันเลยยูกันมานะโน่นนะ คันนู้นหน้านู้นนะเพื่อจะแข่งนะ ยักษ์เหลือง เหมือนได้ผ่านไหมนะทุกคนนะ โอ้ขึ้นง่ายๆเลย นี่นะ คนขับฝีมือเลย สี่ตันกว่ารถนะ ออกมาสามนะทุกคนนะ
ถอยหลังเลยจับ จับถอยหลังหายตรงตรงรอยเนี่ยรอเลยรอ เดินประคองหาง
โอ้คันนู้นลั่นๆเลยนะทุกคนนะ หมดแรงเลยนะส่วนมาก ถึงถนนเลยนะดูแล้วอ่ะ ยุบมันตลอดเลย โอ้หนักนะ เดี๋ยวนะตั้งหลักใหม่ เดี๋ยวฝาท้ายหลุดปิดฝาท้ายก่อน รถก็ต้องตั้งนั้นใหม่นะตั้งลำใหม่ วันนี้ไม่ซุดเหมือนก่อนนั้นนะทุกคน ซุดแต่ก็ซุดไม่มากนะเห็นไหม อินโดนะทุกคนนะอันนี้ โหน้ำมัน กองให้ดีไหลเยอะมาเลยเนาะ เนี่ยลุงน้อยตอนแรกว่าจะสั่งนะเนี่ย ถอยดีอะ เลยลุงน้อยกลัวฝุ่นเข้าช่วงล่างเนี่ยนะ เลย ยังไม่สั่งเลย ลองใช้ของของเดิมไปก่อน เลยสั่งท่อมาอย่างเดียวก่อนนะ ตอนนี้กำลังปิดฝาท้ายกันนะ ต้องมีคนบอกนะทุกคน ทำไมบอกเนี่ยอันตราย ตังนี่มา สบายแล้ว ตอนนี้เนาะ คันนี้สุดนะทุกคน เยอะด้วย คันนี้จะบรรทุกเยอะอยู่ตลอดโหเอียง ต้นเอียงนะ สุดล้อหลังสุดนะตอนนี้ เกียร์นะเกียร์ก็จะหลุดคนแก๊บแก๊บ จะตั้งลำใหม่นะ ลิ้มนะทุกคนลิ้มลิ้มลิ้มเจ๋งเพราะว่าเก่าแล้วเกียร์จะจะหลุดบ่อยเพราะว่าเกียร์ไม่ค่อยดีระบบเกียร์นะ เห็นเขาพูดกันลุงน้อยก็ไม่เคยใช้นะเห็นพวกเข็นมันก็พูด ยังนะยังยังยังไม่ขึ้นนะ ยังเหลืออีกสองคันนะยังอยู่ในไร่อ่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ